ครับผมก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอธิการสุธรรมด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับตามที่พระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี พระราช สารโกศลนะครับได้ โปรดเมตตา แต่งตั้งพระเดชพระคุณเป็นเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาด และคณะชาวบ้านตาดและลูกศิษย์หลวงตามหาบัว พระภิกษุสามเณรภายในวัดนะครับก็ได้อาราธนาพระเดชพระคุณได้เป็นเจ้าวัดป่าบ้านตาดและพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตา รับเป็นเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาดนั้นครับกับผมนายสมบัติคุณสอนผู้อำนวยการสำนักงานคณะจังหวัดอุดรธานีนะครับในนามของ คณะธรรมชาวบ้านตาดนะครับก็ขอกราบคารวะในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณที่ได้โปรดเสียสละรับภาระธุระ เป็นเจ้าวัดป่าบ้านตาด ซึ่งกล้ากับผมในนามของ ลูกศิษย์วัดป่าบ้านตาดนะครับก็ พร้อมที่จะ สนองงานพระเดชพระคุณนะครับแล้วก็บูชาคุณพระเดชพระคุณด้วยความเคารพแล้วก็ขอปรารถนาตนในการที่จะ ถวายความสะดวกถวายการบำรุงอุปถัมภ์วัดป่าบ้านตาดตลอดไปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ครับ ครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอ
มหาเทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง ส สัพพังอัปปราทังขมัตุโนพันเต
เนหิปิเมขมิตบัง ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดก็ตาม ที่พวกท่านทั้งหลายอาจจะได้เคยเกี่ยวข้องกับอาตมาทั้งในอดีตหรือปัจจุบันก็ตามที่ได้เคยล่วงละเมิดล่วงล้ำกันไปด้วยความประมาทพลั้งเผลอ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นมาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามทั้งได้รู้อยู่หรือไม่รู้อยู่ก็ตามทั้งเจต เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามอาตมาขออโหสิกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่พวกท่านทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมสืบเนื่องต่อไปและหากแม้มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดก็ตามที่อาตมาอาจจะเคยประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินพวกท่านทั้งหลายไปแล้วทั้งโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามทั้งได้รู้อยู่หรือไม่รู้อยู่ก็ตามก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้อโหสิกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่อาตมาด้วยและต่อจากนี้ไปขอให้พวกเราที่อยู่ร่วมกัน ในวัดป่าบ้านตาดแห่งนี้ สิ่งใดที่พวกเราเคยเกี่ยวข้องกันมาทั้งทั้งหมู่คณะ ข้างนอกข้างในแต่ทั้งมากทั้งน้อยก็ตามถ้าหากมีสิ่งใดที่พวกเราเคยปีนเกลียวกันมา เคยประมาทพลาดพลั้งสิ่งใดก็ตามหรือไม่พอใจสิ่งใดก็ตามขัดข้องสิ่งใดก็ตามก็ขออโหสิสิ่งทุกทุกสิ่งทุกประการเหล่านั้นให้หมดสิ้นออกไปจากจิตจากใจของพวกเราแล้วเราก็จะให้เริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นจากการเกี่ยวข้องกันใหม่เริ่มต้นจากการคบค้าสมาคมกันใหม่ ว่าต่อจากนี้ไปเราจะพยายามที่จะรักษาปฏิปทาขององค์หลวงตามหาบัวซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเราเปรียบประดุจเหมือนพ่อแม่ของพวกเราเรามาพิจารณาดูว่าพ่อแม่ที่มีลูกจะมีลูกมากน้อยขนาดไหนก็ตาม ถ้าลูกของตนเองมีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเชื่อเถอะว่าพ่อแม่ทุกคนนั้นจะมีความปลื้มปิติมีความภูมิใจที่ได้ที่ได้ลูกหลานอย่างนั้นอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับครูบาอาจารย์องค์หลวงตาก็เช่นกันหรือแม้กระทั่งอาตมาเองก็ตามถ้าหากพวกเราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ทั้งหลายมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วเชื่อเถอะว่าองค์หลวงตาหรือแม้อาตมาก็ตามจะมีแต่ความภูมิอกภูมิใจที่ได้มีพวกท่านทั้งหลายมาเป็นศิษยานุศิษย์และได้อยู่ร่วมกับพวกท่านทั้งหลายตลอดไปและภาระหน้าที่การงานทั้งหลายที่อาตมาจะเข้ามารับในครั้งนี้ไม่จะไม่มีความสำเร็จได้เลยถ้าปล่อยให้อาตมาเพียงผู้เดียว เพื่องานการทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้สำเร็จไปได้ด้วยความสามารถของบุคคลผู้เดียวแม้บุคคลผู้นั้นจะมีความเก่งกล้าสามารถอย่างไรก็ตามถ้าหากไม่มีฐานไม่มีพื้นฐาน ของกำลังจากสัตจากศรัทธาญาติโยมจากศิษยานุศิษย์ให้การสนับสนุนส่งเสริมแล้วเชื่อเถอะว่าแม้งานเล็กงานใหญ่อย่างไรก็หาความสำเร็จได้โดยยาก แต่ถ้าหากพวกท่านทั้งหลายมีความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วร่วมจับไม้จับมือไปด้วยกันดังที่ที่องค์หลวงตาท่านได้โอวาทไว้ว่ามือของครูบาอาจารย์กับมือลูกศิษย์นั้นย่อมจับไปได้ด้วยกันถ้าหากพวกเราพร้อมเพรียงกันอย่างนี้แล้วเชื่อเถอะว่าพวกเราจะรักษาปฏิปทาขององค์หลวงตารักษาวัดวาชื่อเสียงขององค์หลวงตาให้กระจรกระจายไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็จะเป็นมงคลต่อชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนและต่อจากนี้ไปก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงมีกำลังจิตกำลังใจที่จะน้อมนำเอาหลักธรรมหลักวินัยหรือหลักปฏิปฏิปทาขององค์หลวงตามาประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนนั้นจงเป็นบุคคลผู้เจริญในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอยู่เป็นเนืองนิตย์แม้การดำเนินชีวิตของพวกท่านทั้งหลายก็ขอประสบแต่ความสุขความเจริญจากสิ่งใดทำสิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จเจริญก้าวหน้ามั่นคงตลอดไปแม้ทั้งหมดท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้ว ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่านจงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
จากหัวใจของชาวบ้านและทุกคนลูกศิษย์ลูกหา ขอน้อมกราบขอธาตุขันธ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อสุธรรมสุธัมโมมีธาตุขันธ์แข็งแรงแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานสืบไปเจ้าค่ะ
ก็เหลือขอให้ลูกหลานทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีสุขภาพจิตที่เบิกบานผ่องใส แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันพร้อมที่จะทำหน้าที่ภาระต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในวัดป่าบ้านตาดของเราแห่งนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปแล้วก็ให้วัดป่าบ้านตาดของเราแห่งนี้เป็นที่พึ่งของพวกเราและของอนุชนรุ่นหลังของพวกเราก็คือลูกหลานของพวกเราสืบสืบต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยกันตลอดไปเด้อ
เข้ามาแล้วก็เข้ามาในศาลา ชาวบ้านชาวบ้านตาดหรือ คณะทุกคณะ ขอเชิญแขกแขก